พี่จะมาทำการทดลองถอดล้อที่มันเติมลมยางอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอาไฟลุก ไฟลุกยัง ไฟลุกยังชิบหายแล้ว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chuchat Crazy Car นะครับนี่กลับมาเจอกันอีกแล้ววันนี้มาทำคลิปทดลองครับผมก๊อปตามไปยิ้มเลยทดลองตามกันเลยชุดนี้ก็ยังใส่เหมือนกันเลยแต่ไม่ใช่ชุดนี้ FC ส่งมาให้ครับผมต้องขอบคุณพี่พิธีนันสำหรับเสื้อเอาไว้ใส่ทำการทดลองวันนี้นะครับตอนแรกนึกว่าตัวใหญ่พอใส่แล้วพอดีตัวเลยนะครับ FC เห็นแล้วสงสารก็เลยส่งเสื้อมาให้
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. But
วันนี้พี่จะมาทำการทดลองถอดล้อที่มันเติมลมยางอ่ะเวลายางหลุดแล้วเขาก็เอาแก๊สใส่แล้วจุดไฟบุ้มให้มันกลับมากลมเหมือนเดิมอ่ะ การทดลองเราก็ต้องใช้ของจริงเท่านั้นจะเอาล้อที่มันอยู่ข้างนอกเยอะแยะมีไม่เอาครับผมเดี๋ยวเราใช้ล้อจริงเลยนั่นก็คือล้อที่อยู่ในรถของพี่เลยเดี๋ยวถอดล้อออกมาแล้วก็มาทำการระเบิดล้อเข้าไปใหม่แล้วก็ใส่กลับเข้าไปดูนี้ว่ามันจะใช้ได้ไหมมันจะมีแอลกอฮอล์นะเห็นเขาใช้กันนะแอลกอฮอล์แก๊สน้ำมันเบนซินแต่น้ำมันเบนซินเนี่ยกลัวว่ายางจะไหม้อะเพราะว่าถ้ามันอากาศเข้าได้ไฟมันติดอยู่ยางมันไหม้แน่เบนซินเอาไว้เป็นสิ่งสุดท้ายดีกว่านะเดี๋ยวเอาแอลกอฮอล์กับพวกแก๊สก่อนเริ่มทำการทดลองกันเลยดีกว่าครับผมก่อนจะไปดูคลิปทำการทดลองอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Chuchat Crazy Car ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำต่อไปแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์เพจ Chuchat Crazy Car Facebook ชูชาติวิรวันจันทนุนะครับก่อนจะไปดูคลิปที่มีสิ่งดีๆมาแนะนำนะครับนั่นก็คือตอนนี้ Chuchat Crazy Car มีแบรนด์ผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองแล้วครับ นั่นก็คือแบรนด์ Crazy Car Wax นี่เห็นไหมเป็น Crazy Car มี2ตัวตอนนี้นั่นก็คือน้ำยาเคลือบสีนาโนนะสูตรพิเศษเลยผลิตภัณฑ์เคลือบเงาสีรถยนต์สูตรเข้มข้นอันนี้ใช้งานง่ายล้างรถให้เลี่ยมเช็ดน้ำออกฉีดๆแล้วก็เอาผ้าถูมันจะลื่นเงาเลยใครสนใจสั่งไปใช้กันที่รับประกันว่าใช้ดีอีกอย่างนึงก็คือน้ำยาเคลือบเงายางใช้แล้วทนติดทนนานน้ำไม่เกาะ2ตัวตอนนี้ใครสนใจสั่งมาได้เลยในเพจ Chuchat Crazy Car เดี๋ยวเรามาทดลองเผชิญกันเลยดีกว่าว่าถ้ารถยางแบนจะทำยังไงเพราะความร้อนมันเข้ายาก
กระแทกจริงไปเลยกระแทกให้มันหลุดไปเลย หลุดอย่างนี้เลยนะ
เฮ้ย โอ้โห
เรียบร้อย
เรียบร้อย
โอ้ไม่หลุดหรอกไม่หลุดหรอกพอมันเด้งลมแล้วหลุดยาก นะ โอ้ไม่น่าจะหลุดด้วย
ทำยังไงให้หลุดดีครับ
ที่งานยางเรามีไหม
ที่หมูมืดที่ผายเลย
ไม่ได้ปกติเขาจะปกติร้านมันจะมีเครื่องบีบ
มันต้องบีบ มันต้องบีบ
เอาแล้วทำไงในทีนี้
แกะมาก่อนวิธีเยอะแยะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลองขึ้นไปขย่มดูอย่างนี้ไม่ได้ลองถอดนั้นถอด
เดี๋ยวขึ้นขยม ยางแบนแล้วตอนนี้ไปไหนไม่ได้แล้วจอด
เอาเลย จิบหายละจอดโอ้ยดูดิเนี่ย ยางแบน
ความร้อนเวลายางแบนแล้วน่ากลัวเลยนะผมบอกเลยอะ เร็ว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  โอ้ยเอียงขนาดนี้เลยเหรอเอียงจัดอะเอียงคว่ำได้เลยอะโห
ก็หายไป3 นิ้วอ่ะ วางไว้เนี่ยแล้วเอารถกดลงไป
เอาขอบรถกด
วางขอบรถกดลงยังไงก็หลุด เออตรงนั้นน่ะ เนี่ยเออนั่นแหละเมื่อไหร่ก็หลุดเออโธ่
เนี่ย นี่คือปัญหานะที่ทุกคนเจอในป่าแล้วมันแก้ไขไม่ได้ใช่ไหม
นี่เราอยากจะให้มันหลุดเฉยๆหรอกเนี่ย
เนี่ย
ค่อยๆปล่อย
เอากด นี่ครับกดให้มันหลุด ลงเรื่อยๆไว้
มันจะหลุดแล้ว
โอ้เรียบร้อยหลุดขอบ
เรียบร้อย
ยางหลุดขอบแล้ว
ทำไมอะยางหลุดขอบ
ครับให้มันหลุดสองฝั่งเลยไหม
ฝั่งเดียวพอแล้ว
เฮ้ยในป่ามันต้องหลุดสองฝั่ง
เหรอ
เบรกเสื่อมควันดำ ไฟท้ายไม่ดีรถฉันมันเก่า
เฮ้ยหลุดสองฝั่งแล้ว
เหรอสองฝั่งเลย
เดี๋ยวมันก็หลุด
ไม่มีทางหรอกหลุดฝั่งเดียว
นะ
นี่แหละเขาก็ลองงี้แหละปกติถ้าหลุดสองฝั่งก็ต้องถีบเข้าข้างนึง
ใช่
มันระเบิดคู่ไม่ได้
ให้มันหลุดให้หมดหลุดไม่พอก็เดี๋ยวไปเอานู่นไปร้านยางลมยิง
ลง
ทำไม่ได้นะ
ยังไงก็ขึ้น
จริงเหรอวะเคยดูมาแล้วเหรอ
จริง เออไม่เคยทำหรอกดูอย่างเดียว
ไอ้เหี้ยนี่ต้องลองทำจริงเลยนะ มันไม่เหมือนกับดูนะ
<laughs>
ก่อนจะออก
เออเรียบร้อยมาหลุดสองฝั่งเลยทีนี้
แดกยาง แดกยางกับพี่
ไม่มีฉีกหรอกไม้มา
ทำไมต่อ
ไม่รู้
ดูมันไม่จบใช่ไหม
<laughs> ดูไม่จบนอนก่อน
นี่จริงเลย
เราใช้เชื้อเพลิงอะไรบ้างครับเบนซิน
เบนซินเดี๋ยวไว้ใช้สุดท้ายเลยครับเดี๋ยวใช้น้ำมันก๊าซดูก่อน
อ่ะฮะ น้ำมันก๊าซเหรอน้ำมันก๊าซไม่มีแรงพืบนี่
เหรอ
น้ำมันก๊าซไม่มีโอกาสออกเลย
น้ำมันก๊าซไม่มีแรงพืบแล้วคนบ้าอะไรพวกน้ำมันก๊าซเข้าป่าครับพี่เออต้องใช้แก๊สกระป๋อง
มีเดียว ฉีดน้อยๆก่อน save ก่อนอย่าฉีดเยอะเดี๋ยวมันระเบิดตูมตาม
เออเอา
แบบ
ยากันยุงก็ได้ยากันยุงลองดีกว่า
ใช่เหรอ
เออ
ฉีดเข้าไปแล้วครับ
เออ
จุดอ่ะ
เออ
อ๋ออย่างนั้นเอาแล้วก็พวกนี่แล้วก็แลกเกอร์ก็ได้แต่ว่ากลัวมันจะเลอะยางหน่อย
อ๋อ เออว่ะ
เลอะยาง
แต่แลกเกอร์แม่งก็ระเบิดแน่
ยากันยุงดูดิ
เอาไม้ก้อน
เออใบก้อนเลย
เดี๋ยวไปหาไม้คบเพลิงก่อน เอาปั๊บ
เอาปืนเนี่ย
มันต้องใช้คบเพลิงโอ้ยปืนมันใกล้ไหมยาวๆน้อย
<laughs> ตัวอีก
ยาวๆน้อย
ตัวอีก
เดี๋ยวกูจุดให้
ครั้งแรก
แปลกใจ เปิดแอร์เกินไปหรือเปล่า
<laughs> ปืน
ปืน
ใกล้ๆงั้นเลยเหรอ
ก็ยังว่าอยู่
เฮ้ยเขาก็ใช้อย่างนี้สูบแหละใครก็
เฮ้ยไม่ใช่เห็นเขาต่อไม้ยาวอย่างนี้
จริง
ไม่ต้องต่อไม้ก็ได้เดี๋ยวอันนั้นจุดไฟที่นั่นอ่ะแล้วพ่นใส่เลย
อ๋ออย่างนี้ อย่างนี้เลย
เขา
เออ
โคตรโหดเลยอ่ะเป็นการทดลองก่อนเข้าป่านะครับสมมติว่าเจอปัญหาแบบนี้เราจะได้ทำได้เพราะ
ก็ทำอย่างนั้นกันก็มี
เออ
ถือว่าเราฝึกซ้อมมาแล้ว
อ่า
ถ้าเราไปทำในป่ามันไม่มีการฝึกซ้อมเว้ย
เออ
เออมัน
ของนี้ต้องลอง
ใช่มันต้องฝึกซ้อมมาจากบ้านก่อนเหมือนนักมวยอ่ะ
จัดไป เออ
จะขึ้นชกต้องซ้อมก่อนดิแม่งเข้าไปในป่าปุ๊บมาพังปุ๊บแล้วไปทำเลยแม่งทำไม่ได้ฉีดเข้าเขาฉีดเข้าไปฮะ
ฉีดเข้าไปในยางฉีดเข้าไปแต่ต้องรีบสูบนะช้าไม่ได้
เออฉีด ช้าก็ระเหย
ฉีดไปแล้วฉีด
อุ้ยมียุงอยู่ในมียุงอยู่ในมียุงอยู่ในเพียบเลย
พอยัง
โอ้ยัง
รอบพี่รอบ เดี๋ยวเราเหยหมดช้ามากก็ไม่ได้
เออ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 
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่รอเล จะได้ขึ้นเว้ยขึ้นเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นปักเลย
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่รอเลย
ขึ้น
ขึ้นครบเลยอ่ะ
ขึ้นครบเลย
อ้าวถ้าลมหมด
ก็ลมก็หมดดิปกติเราต้องมีเครื่องปั๊มรอไว้เลย
อย่างนี้ไม่เป็นไรมันติดขอบแล้วเราเติมได้เลยไง
ใช่เสร็จแล้วเนี่ยสั้นแทบว่าคลิปอ่ะ
อันนี้ได้เหรอ อันนี้ได้เหรอ
ได้
เฮ้ยอันนี้ดีด้วยเพราะว่าอย่างน้อยเราติดครับ
อันนี้ กันยุงได้
ข้ามลงมาแรง
เชี่ยโคตรแรงเลย
นี่ถ้าเป็นแก๊สอันแรงกว่านี้
แก๊สก็แรงใช่แก๊สก็แรง
แก๊สน่าจะต้องขีดน้อยกว่านี้แก๊สลอง
เป็นไงครับเคยเห็นไหมเอาใบก้อนขึ้นขอบยาง
ไอสัตว์ใจได้ว่ะ
ใบก้อนขึ้นขอบยาง
เอาใหม่ทีไหม
ก็ต้องกดออกอีกอ่ะ
ออกไม่เป็นไร
เดี๋ยวต่อไปใช้อะไร
ใบก้อนใช้ได้มันมีอะไรวะนอกจากนี้แล้ว
ก็มีเบนซินแต่เบนซินอ่ะแม่งไม่ค่อยพืบ
กลัวยางอะไร
ไฟลุกด้วย
ไฟมันลุกแก๊สกระป๋อง
แก๊สกระป๋องได้แต่ว่าต้องขีดน้อยกว่าไบก้อนนะ
แล้วก็แอลกอฮอล์ล้างแผลอ่ะ
แอลกอฮอล์ล้างแผลขึ้นเหรอ
อ้าวอย่างนี้ต้องลองไงที่ผมยังทำจรวดได้เลยแอลกอฮอล์อ่ะ
แก๊สทุกคนรู้แล้วว่ามันต้องได้แน่เพราะแก๊สมันแรงดันดีกว่านี้อีก
แอลกอฮอล์ดูแอลกอฮอล์ล้างแผล
เดียวพอแล้วเอาอีกอย่างหนึงเดี๋ยวเอาแอลกอฮอล์ให้ดู
มา
คุณต้องกดอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
เอาล้อออก ครั้งที่สองครั้งที่สอง
เยี่ยย่างตอนถอดนี่แหละ
เดี๋ยวนี้อาจจะ
ถอด2-4 ล้อเลยไป
นี่ยางกินใหม่เนี่ย
ไม่มีการยุงไม่มีขึ้นยางแน่นอน
ยุงไม่กล้าขึ้นยุงบ่อยสัตว์เหม็นที่ผาย การทดลอง
แอลกอฮอล์ล้างแผล
แอลกอฮอล์ล้างแผลครับอันนี้ 75% เพราะว่าเวลาเข้าป่าเราพกไปอยู่แล้ว
ใช่ใช่
สำหรับเวลาล้างแผลเพื่อทิ้งไม้เปล่าเราเติมเลย
เติมเลยราดไปรอบ
ๆราดไปรอบๆไปนะ
นั่นแหละเดี๋ยวมันก็รู้ ราดไปราดไปราดไป นั่นแหละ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 
พอป่ะเยอะไปป่ะ
นั่นแหละพอแล้วพอแล้ว
โอเคแล้วก็
เอาเป็นหางมา พอแล้วไม่ต้องไกลมากหรอก
พร้อมนะ
เอา
จุดนะ
เอาเฮ้ยไปใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไฟลุก ไฟลุกยาง ไฟลุกยางชิบหายแล้ว
เฮีย
มันฟู่แล้วมันแรงกระแทกไม่พอ
มันไม่เกิด
แรงกระแทกไม่พอมันฟ่อเข้าไปแล้วมันฟ่ออยู่
ไม่เหลืออะไรเลย แหลกสลายลงไปกับตา
เอาไฟลุก ไฟลุกยาง
เดี๋ยว
มีเสียงฟ่ออยู่แต่ว่าคือมันมีพื้นที่เบ่งเยอะเกินไป
ไอสัตว์เอ้ยเกือบไปแล้ว
แรงระเบิดน้อยแรงระเบิดน้อยไฟลุกยางเลย
ห้ามใช้ อันนี้ห้ามใช้
เอาอะไรเป็นซินนะต่อไป
ไอ้เหี้ยยางเกือบเสีย
ผมว่าอะไรที่เป็นก๊าซเป็นแก๊สอะแรงกว่า
พวกมินตรงมินซินเหรอหัวแม่งจะไฟลุกแบบนี้ดิ
น่าจะไฟลุกลองไหมล่ะลองไหมล่ะเอาหน่อยนะ
ไอ้เหี้ย มันดับไม่ได้นะ
ไม่ถ้าลากไฟลุกแน่นอนเบนซินก็ต้องฉีดเป็นป๊อกกี้
เอางั้นแก๊สอ่ะแก๊สกระป๋องมา
ตอนนี้ทุกคนสมน้ำหน้ากูแล้วเนี่ย หัวเราะเยาะแล้ว
ไอ้เหี้ยถีบยางใหญ่เลยแต่เอาไฟลุก ไฟลุกยาง
เอาแล้ว
มา
นี่ทีมงานดับเพลิงโอ้โหน้ำคันเดียว
มันไม่ลุกเยอะขนาดนั้นดับได้
ใส่ให้มันพอเหมาะโหคิดเยอะเลยโหปอดแดกเลยโหไม่ทีเดียวปอดแดกเลย
มืดแล้ว
เพราะว่าใจ กลัว
ไอ้เหี้ยไฟลุกกระทะไหม้เลยเนี่ย
เอออย่าไปกลัวดิ
เพื่อ FC Chuchat ยางเสียเส้นเดียวไม่เป็นไร
เออ ใช่โอ้เส้นกี่พันเอง 8,000 คลิปนี้ลงทุน
โอ้ย
โอ้โหยางเสียเพราะอะไรไม่มีขายแล้วยางตะขาบอ่ะลากเข้ามาเลยใช่ไหม
เออ
ลาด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 วนวนวน
เอานะ
เออนั่นแหละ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  พอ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 
เออ พอพอพอ
เอานะ
เอาทุด
หนึ่งสอง
ว้ายไม่ลุก
เฮ้ย
กลับไป
น้ำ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 เยี่ยจริงๆเลย
ไม่มีแรงระเบิด
ไม่มีอะไรเหี้ย
ไม่มีแรงระเบิดมีแต่ไฟลุกยาง แล้วครับพร้อมแล้วมาไหนฉีดโชว์ดิเฮ้ย
แก๊สกระป๋อง เอามา
ฉีดเปล่าๆก็พอแล้ว เออโอ้ยแรงแรงแรง
แก๊ส
เยอะเอาประมาณก่อนไม่ขึ้นหรอกเขาฉีดเยอะ
เออ
อ๋อ
โหเออสามสักสามปืดสามปืด
พอพอเอา
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นดิโอ้ไม่ให้หลบเลยโอเค
ไม่ถึง
โอ้ยเหี้ย
ไฟแช็กอ่ะจุดรอไว้แล้วก็ดังแรง โอ้ปอดว่ะเดี๋ยวยิงให้ไหมโอ้ยถือ
โอ้ย
ถือเข้าไปเยอะไอ้เหี้ยยิง
อ๋อ อ๋อ
เป็นไงต้องงี้โอ้ยดู
ไอ้เหี้ย
เหลือแต่ความรัก สีจางๆ
ขายแล้วยางแบน ยางแบนยางแบน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันดูดอยู่
ออกแล้วออกแล้ว
ดูดบุบเลยมันดูดบุบเลยแรงจัดเฮ้ยแต่ว่ามันไม่ค่อยมันเท่าไบก้อนว่ะ
ไมคอนมันกว่าเยอะเลย
ไบก้อนมันระเบิดแรงมากเลย
มันจะมันไวอันนั้นมันได้แล้วมันปึ้มเลยมันไม่ได้มารอเงี้ยเอา
นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไบก้อนมันระเบิดแรงมากเลย เออยางกลมเป็นโดนัทเลย
โอ้ยร้อนเลยอะ
แก๊สมันไม่ค่อยมีแรงดันเท่า
ไมก้อนดีกว่าว่ะไมก้อนเสถียรกว่าด้วย
เออ ขึ้นปึ้นเลยนะ กินอะไร
กลิ่นไมก้อนยังอยู่เลย
กินไปก้อน
ยังมีกลิ่นไมก้อนอยู่เลย
สุดยอด
แค่นี้ก็กลับมาใช้งานได้แล้วออกจากป่าได้
ออกจากป่าได้
แก๊สเราพกไปทุกทริปอยู่แล้วแต่หัวน่ะเราไม่ค่อยพกไปหัวพ่นสีอ่ะ
อืม อืม
ถ้าไม่มีหัวพ่นสีเอาอะไรพ่นวะอย่างนี้ถ้ามีสอนลมเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ถอดสอนลมออกสอนลมฉีกไหมก็ใช้ได้แต่ใช้ยากหน่อยแต่ไมก้อนใช้โคตรง่ายเลย
เออ
เข้าป่าแล้วก็เอาใบก้อนไปด้วย
เออ
ไมก้อนฉีดยุง
ติดใบก้อนไปอันหนึ่ง
แต่วินซินไม่แนะนำไอสัตว์ไฟลุก
เอาไฟลุก
เฮ้ยเอาน้ำมา
ไฟลุกจ้าจริงๆไม่ค่อยพืบ
โอ้ยมันรู้มันน้อยวะสรุปแล้วใช้ได้ครับแก๊สกระป๋องกับไมก้อน
เทคนิค ใช้ได้ อะไรที่เป็นแก๊ส
เชี่ยแอลกอฮอล์ก็อย่าใช้นะก็ล่ะ
สรุปทำได้แล้วนะครับโอ้โหหลังจากกล้ากลัวมานานยึกยึกยักยักยึกยักยัก
ไอ้เหี้ยมันไม่ได้เป็นที่คนอย่างเดียวเป็นที่เครื่องมือ
เออ
ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Chuchat Crazy Car ด้วยครับอย่าได้เป็นกำลังใจในการทำต่อไปแล้วก็อย่าลืมเพจเข้าไปสั่งซื้อกันได้น้ำยาเช็ดยางน้ำยาเคลือบเงาสีรถเพจ Crazy Car เข้าไปถามมีแอดมินคอยตอบอยู่ตลอดเวลาเข้าไปสอบถามได้เลยว่าสรรพคุณเป็นไงซื้อไปลองใช้ดูพี่ใช้แล้วใช้ดีจริงพี่ถึงทำมาขายนี่
ใช่ดี เดี๋ยวจะขัดคันนี้ให้เงาให้ดูหน่อยนะ
เดี๋ยวจะทำเดี๋ยว EP หน้าจะทำคลิปให้ดูว่าน้ำยาดีขนาดไหนนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่
ครับ
EP หน้าสำหรับการทดลองไว้มาครับ